กับสมานเพียรดี เอาละครับติดตามชมครับ นี่คือคู่ถ่ายทอดสด
คู่คู่ที่แปดแล้วนะครับ สามเชิง อ่าวันนี้จะมาสี่เชิงบอกมาสามเชิงครับ แต่น้ำเงินเขาบอกผมมาสี่เชิงนะครับมา เตะขวากาดเข้าไปก่อนแล้วเอาก่อนเลยครับ ไม่รอแล้วครับทีไม่โย <laughs> ทำฉลับได้ครับ มันหนีบหรือเปล่า อ่า นะครับ หนีบไม่ได้แล้วครับ แต่จับนี่สำคัญครับ แต่สามเชิงไม่ค่อยโอ้ยเหมือนกัน <laughs> เอ๊ะมันยังไงนี่ ต้อง ต่างคนต่างมีเกิดปัญหาเหมือนกันนะครับ ผูกกระจับนี่ผูกแน่นไปก็ไม่ดีครับ หลวมไปก็ไม่ได้ครับ ต้องให้พอดีพองามนะครับ
มาดูจังหวะของสามเชิงครับเตะขวาไปที เตะขวาไป แม่จังหวะ สามเชิงนี่เจาะล่างเข้าไปก่อนนะครับ เติมความรุกเข้าไปเอา อังเปา อังเปาแหม ยาวๆอังเปาโอ้โหแลกกันเลยครับโอ้แตกไม่แตกแม่ยังเหนียวอยู่ โดนศอกเข้าไปครับแหมหน้าแทบหงายเลยทีเดียวเอา แข้งแข้งขวานะครับแหมจังหวะ โต้เข้าไป สาดเข้าไปครับเดินเข้าไปเตะเลยอังเปา เตะไปทีครับแหมเจาะยาง นี่ครับเอาเตะขาแล้วครับโอ้ยแล้วครับเป็นยังไงครับเตะขายางยางยางแตกไปแล้วโอ้โห จบไปเลย
อ่าดูว่ายืนไหวไหม โอ้ยางทำท่าจะแฟบทำท่าจะรั่วแล้ว ทางด้าน สามเชิง นะโอ้คุณพระระฆังช่วยไว้ก่อนเอาไปปะไปอุดรูที่มันรั่วมันรั่วตรงไหนครับ พี่เตะครับเตะขวาได้รุนแรง พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง คู่ที่แปดครับยกต่อไปนี้เป็น ยกที่สองครับ ผมต่อครับ เดินเลยครับ สามเชิง สามเชิงต้อง ตัดให้อยู่นะครับนี่ ตีหนาเสยกลับมาแจมแล้วเอาแล้วเรียกกลับแล้วก็เตะขวา เตะกาดกันเอา อังเปา เอาแล้วครับเอาแล้ว อะไรก็เป็นไปได้ครับเป็นยี่
เริ่มสนุกนะครับตอนนี้สามเชิงถีบหมัดต่อยหนึ่งสอง แม่ขณะที่อังเปานี่รอจังหวะสวนโต้ ดูการยืนระยะทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้สามเชิงนี่ แม่ดูลูกก่อนลูกออกซ้ายทีหนึ่งซ้า ครับ มาจังหวะตี มาซ้ายทีขวาที
นะ ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนี่ถ้าสู้เข่าดวลเข่าเนี่ยตีได้ยังสว่างครับคุณเจ๊กี้
ดูครับมานี่ครับเหลี่ยมเข่าพระบาท เอาดู มาอังเปาตีอังเปานี่จับสวยเลยครับจับคอสวยโอ้โหเสียบเข่าไว้ตั้งหาก
เกมยาวครับเกมยาว เตะคืนครับเตะคืนมาดิเตะไปก็เตะมาเอาแล้วครับ เตะละทั้งล่างต่อทั้งบนนะครับสามเชิงมาเอาหัวใจแข็งแล้วครับนี่มาต่อมาก็โต้ต่อไงพี่มาทำได้จะดียังไงเอามา
ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว โอ้โห แม่ทั้งคู่นี่แลกอาวุธกันแบบ หนักเลยทีเดียวครับป้าเตะ ลุยเข้าไปครับตอนนี้
ทำอยู่ที่หัวใจแล้วตอนนี้ครับ
สามเชิงลุยนะครับ
อ่า
เตะขาอย่างเดียวครับตอนนี้เตะขวาอีกต่างหากโอ้โห มีทั้งขวาทั้งซ้าย กระหน่ำเข้าไป อ่ายกแรกนี่โดนขาเข้าไปตอนนี้ยกสองเอาคืน เอาคืนแล้วครับ
เออ
หมดยก
โอ้โหพิสูจน์กันที่หัวใจเลยครับ
สำหรับแฟนเพจของ ชมรมมวยสยามภาคกลางตะวันออกนะครับก็ตอนนี้ที่ท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับช่วยกรุณากดหัวใจด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ ชมรม มวยสยามภาคกลางและตะวันออกนะครับวันนี้ประธานชมรมมาเองเลยทีเดียวครับ ท่านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เตชะพันธ์นะครับ อ่ะ บนเวทีครับยกที่สาม ยกหนึ่ง
ยก
อ่า
ยกหนึ่งไม่นับครับคุณเบกกี้
อังเปานี่เตะทำได้ยางจะแตก
เออ
แต่ยกสองนี่เอาคืนเลยครับ ของสามเชิงเฮ้ย
โอ้โห
มาเปิดฉากเอาเรื่องเลย อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันครับจังหวะวางแข้งฟันศอกต่อยเอาต่อย ที ตี ตีเข่าขวา จิ้มเข่าซ้าย
โอ้โห
สามเชิง ตอนนี้ตัดจับโอ้โหต่อยหน้าหงายเลย อังเปาฟันด้วยศอกอ่ะนะครับ เอาดีเอาอยู่ เอา เอาดีเอาอยู่ จังหวะล็อกใน สามเชิง ขวาซ้าย เดินไปบนเวทีสาม ล่วงครับแม่ล่วงแต่เขาไม่ยกเขาเรียกว่าคุกเข่า ศอกมาครับ แลกกันเลย เอาไม่อยู่ตีเข่าขว ตีเข้าขวาอีกครับลูกจับขวาไปทีนึงโยกเอาโยกเอาอังเปาตีเข้าขวาเอาฟันศอกขวา จังหวะแรกอาวุธต่อยกันแบบเต็มๆเลยครับนี่ครับ เน้นเน้นฮุกเข้าไป นี่ครับกล้าทนกล้าสู้นะครับไม่กลัวนะครับถอยยันถอยยันถอยยัน หมดแล้วสามเชิง สามเชิงแรกนะครับสามเชิงขาคนสามเชิงครับโอ้โห แม่แม่นกว่าแม่นกว่า ดูครับแต่เอาอีกทีหนึ่งว่ายังไงแม่นกว่า ดูครับฟันศอกฟันศอกอีกทีหนึ่งเอ้าโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนเอ้าแต่ถอยโดนถอยได้ถอยโดนเอ้า
โอ้โห จัดหนักจัดเต็มนะครับยกนี้ครับ ดูครับสามเชิงเตะท้องโอ้โอ้ราคาจุกครับแค่จุกมาเข่าแล้วครับเอาแล้ว
เข้าใจจบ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 โอ้โห จบท้อง โอ้โห หมดยกก่อนนะครับโอ้
เอา เข้าไปพักให้น้ำเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นเข้าเข้าให้น้ำก่อนเข้าให้น้ำก่อน ยังมีเวลายังมีเวลา
สู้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 
ปฐมพยาบาลหน่อยปฐมพยาบาลหน่อย
เออ
นะครับ
ครับ
อ่า
นักมวยครับ
ผัดกันทำผัดกันตามนะครับ
โอ้นี่ตาลาย
แลกอาวุธกันแบบมันเลยทีเดียว
ฝาก ฝากคนตีละครั้งหน่อยตีดังๆ
ถ้ามีอัดฉีดนี่นะนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับ
ยังเป็นไปได้ทั้งสองมุมครับ ยกที่สี่ครับ สามเชิง ลูกเจ้าพ่อกุมภกันมุมแดงน้ำเงินอังเปาลูกเจ้าพ่อโกมินยกที่สี่ เอาแล้วครับอังเปาเอาตีแล้วต้นน้ำตีเข่าขวาอังเปาตีเข่าขวาเอาแล้วสามเชิงตีคืน โอ้โหโดนมา โอ้โห
สามเชิงโดนนับไปแล้วเอาลุย อ่ะดูครับเอวไอ้ตีเข้าขวานะครับอ่าในช่วงของปลายยกที่สองนี่ต่อยไปที่ลำตัวอ่ะดูครับยกสี่แล้วไอ้ขวาโอ้โหไอ้ไป เอาตัวไปตีเข้าซ้าย จังหวะ ของสามเชิงนะครับตอนนี้ดูมาถึงนะครับยังไหวไหมยังไหวอังเปา เปา มาแลกอาวุธกันแล้วครับหมัดหนึ่งสองครับ นี่ครับไปไปไปเกมที่ไปไปโอ้โห แหมระทึกเลยทีเดียว ใส่กันเต็มๆครับสามเชิงครับต่อยหมัดหนึ่งสองต่อยขวาไปอีกทีครับเอาเอาว่าไงเอาซ้ายโอ้โห แข้งสุดๆนะครับตอนนี้ตีแล้วเอาเลยโอ้โห โอ้โห นะครับไปไป ขวา สุดท้ายเอา
นับแล้วครับ
อ่า
นี่ฮะ
นับแปดครับแล้วครับแปด
กรรมการก็ต้องนับไปเรื่อยๆให้มวยรุ่นได้สู้ต่อให้ชกต่อครับ
โอ้โห แหมระทึกจริงๆครับสามเชิง
ครับ
ลูกเจ้าพ่อกุมภกันท์นะครับ
ครับ
ฝ่ายชนะเทคนิคเอาในยกที่สี่นี่ครับ
โอ้
อ่า
โดนเปลืองน้ำมันในถังหมดเกลี้ยงเลยนะครับนี่ขนาดได้พักก่อนนะยกหนึ่งนะเตะขาเจาะยางนะยางทำท่าจะแฟบครับเกือบโดนน็อก